สร้างสรรค์ทุกเมนูด้วยทีพอต วันนี้เรามีไอเดียชวนทำสตรอเบอรี่ชอร์ตเค้กมาฝากค่ะ เป็นเมนูขนมที่กินได้เรื่อยๆ ไม่มีเบื่อ เนื้อเค้กเบานุ่มละมุน กินกับครีมสดที่เรียกว่าละลายหายไปในปาก เพิ่มความพิเศษด้วยสตรอเบอรี่หวานหอม ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเริ่มกันที่ใส่ไข่ไก่ เฉพาะไข่แดงลงในภาชนะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา นมข้นจืดทีพอตแถบชมพู แป้งสาลีทำเค้ก เกลือป่นเสริมไอโอดีนและเนยสดชนิดเค็มละลาย คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นใส่ไข่ขาวลงในภาชนะตามด้วยน้ำมะนาว ตีผสมให้เข้ากัน ค่อยๆใส่น้ำตาลทรายลงไป จากนั้นตีด้วยความเร็วสูงเป็นเวลา1 นาทีครึ่ง ให้ส่วนผสมเข้ากันจนตั้งยอด ค่อยๆตักส่วนผสมไข่ขาวลงในส่วนผสมของไข่แดง เคล้าเบาๆให้เข้ากัน นำส่วนผสมที่ได้เทใส่ถาดอบ ทาเนยขาวปูด้วยกระดาษไขจำนวน2ถาด เกลี่ยให้เรียบ แล้วเคาะเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 180-185 องศาเซลเซียส ประมาณ 10 นาที ต่อไปเรามาทำครีมสดกันค่ะ ใส่ทีพอตข้นหวานและวิปปิ้งครีมตีฟู ลงในภาชนะ คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นเรามาทำซอสสตรอเบอรี่กันต่อค่ะ ใส่น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เข้มข้นลงในภาชนะที่มีสตรอเบอรี่สดหั่นชิ้น คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ นำเค้กที่พักไว้กดด้วยพิมพ์วงกลม วางเค้กชิ้นที่1ไว้ด้านล่างของภาชนะ ทาด้วยนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู บีบครีมสดและใส่ซอสสตรอเบอรี่ จากนั้นวางเค้กชิ้นที่2ทับ ทาด้วยนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู บีบครีมสดอีกครั้ง วางสตรอเบอรี่สดหั่นครึ่ง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ชอร์ตเค้กสูตรนี้ต้นทุนไม่สูง 1 สูตรทำได้ประมาณ 7 ถ้วยเสิร์ฟ ต้นทุนอยู่ที่ถ้วยละประมาณ 35 บาท 35 สตางค์ ไม่รวมบรรจุภัณฑ์ ใครที่สนใจอยากลองเริ่มต้นทำเพื่อสร้างอาชีพ ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรขนมอร่อยๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ